วิธีในการประกอบตัวล็อกนาฬิกา หลายคนที่เคยซื้อไปแล้วนะคะ อยากรู้ว่าเราสามารถที่จะประกอบได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าลองดูนะคะ ขั้นตอนตามที่เฮียทำตามนี้เลยค่ะส่วนประกอบที่ใช้สำหรับตัวล็อกนาฬิกาก็มีแค่สองชิ้นนะคะ ก็คือแท่งเงิน และห่วงกลมๆหรือว่าวงแหวนค่ะ ลูกค้าเสียบแท่งเงินเข้าไปรูทั้งสามรูเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่ตัวห่วงกลมๆนี้ล็อกเข้าไปตรงปลายแล้วใช้ครีมหนีบให้แน่น เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และที่มาใหม่ล่าสุดที่ลูกค้าต่างรอคอยและถามหาอยากให้ซอผลิตเพิ่มมากๆก็คือ ตัวล็อกไซส์จัมโบ้ไซส์จัมโบ้ขนาด rate แปดบาท โอ้โห ต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบชิ้นนี้นะคะ ใช้เงินเปลืองมากๆไม่ว่าจะเป็นกล่องตัวล็อก แท่งเงินหรือว่าชิ้นส่วนอื่นๆนะคะ ใช้มากกว่า สอง เท่าตัวของขนาดไซส์สี่บาทค่ะ แต่ก็เอาเถอะค่ะเผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ request มาแล้วแบบว่าอยากจะได้จริงๆ เพราะว่าตัวล็อกของขนาดไซส์แปดบาทจัมโบ้นี่คือมันแกะยากมากๆจริงๆเลยค่ะ มาเจอตัวนี้เข้าไปแล้วใช้งานง่ายค่ะ และสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะ ถ้ามันหลวมนะ ใช้แผ่นนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะแผ่นเหล็กนะก็ดันมันขึ้นมามันก็จะแน่นขึ้นค่ะ ซึ่งวัสดุที่เราเลือกใช้นั้นคือเงินแท้ๆ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณภาพก็จะแตกต่างจากท้องตลาดทั่วๆไปค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้ามาใช้บริการที่ร้านตัดต่อข้อให้ฟรีอีกด้วย ลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นคนที่ request บอกซอผลิตเถอะไม่ไหวจะเตียนจะขอแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ตัวไก่ซอจัดให้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ กดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราแต่ไซส์สองบาท สามบาท สี่บาท และ แปดบาทแล้วจ้าที่รักสิริคลองหลวงนะจ๊ะ